E รักนะของครอบครัวหนีพั Barbie ้นของพวกเรานะครับประสบความสําเร็จนะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปอีกนะให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกเห็นน้องมีครอบครัวที่ใหญ่ครอบครัวที่อบอุ่นครับแล้วพวกเราก็มีลูกหลานเพิ่มอีกแล้วนะไม่ว่าจะเป็นน้องพร้อมแล้วตอนนี้ก็มีน้องสาวสาวอีกแลน้องสาวน้องพร้อมแล้วนะก็เลยเห็นว่า ครอบครัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันรถคันเดิมน่าจะใช้ไม่ดีแล้วนะพี่กับบรรบอทุกคนก็เลยรวมเงินกันแล้วก็มอบคันนี้ให้เป็นของพ